สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิป อวยพรปีใหม่ ทักทายปีใหม่ แต่ เนื่องจากความไม่ปกติในฟาร์ม หอยนางรม ตายลงจำนวนมาก และก็ ตายมาต่อเนื่อง ปัญหา เกิดจากอะไร ทางราชการก็ยังไม่ทราบ แล้วก็มีปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถือวันนี้มาบ่น บันทึกบอกกล่าว ว่า เมื่อก่อนที่นี่ เป็นเสมือน บ่อทอง หรือโกลเด้นโซน ที่ฝรั่งเขาพูดกัน ที่นี่คือครัวของไทย สู่ครัวโลกได้เลย ที่นี่คืออ่าวบ้านดอน อำเภอกาญจนดิษฐ์ แต่ เริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หอยแครง เลี้ยงไม่ได้ในบริเวณนี้ ตรงนี้ครับ โดยเฉพาะ ฟาร์มหอยที่อยู่ ใกล้กับปากคลองราม และตอนนี้ หอยแครงเลี้ยง ไม่ได้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด มาจนถึงปัจจุบัน ทำให้เกษตรกรขาดทุนแล้วขาดทุนเล่า ลงแล้วตายลงแล้วตาย โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือทราบสาเหตุแต่ ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ปัญหาสรุปว่า มาจากคลองรามเป็นสาเหตุหลัก เนื่องจากความหอยในบริเวณนี้ ที่อยู่ใกล้กับคลองรามตาย ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นมาอย่างนี้ ต่อเนื่อง ถ้าถามว่ามัน มาจากสาเหตุอะไร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ขนาดรัฐบาล ยังไม่รู้เรื่องเลย เราเกษตรกรก็มีหน้าที่ทำ ลำบากแล้วก็ต้องลำบากอีก นั่นคือพวกเรา และอีกอย่างหนึ่ง ที่พวกเราไม่น่าจะได้เจอ คือทางกรมเจ้าท่า ไม่อนุญาตให้มีขนำในอ่าวบันดอน ทั้งๆที่พวกเราอยู่ กันตรงนี้มีขนำตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อแล้วก็มารุ่นผมและตอนนี้ก็ถ่ายโอนไปสู่ลูกแล้ว กี่ กี่ ทอด ตกกันมา เป็นทรัพย์ ที่เลี้ยงพวกเรามา และมาเมื่อปีห้าเจ็ดหอยตายลง ขนำ ทางกรมเจ้าท่าไฮไลน์ ทำให้เราได้รับความลำบากมากยิ่งขึ้น ขนำนี้มีไว้เพื่อ หลบภัยคลื่นลม ฟ้าหอย หุงหาอาหาร ไม่ได้ทำเพื่อตากอากาศ อยู่คู่กับพวกเรามาช้านานมันเป็นนวัตวิถีไปแล้ว ถ้า มีปัญหากับ ฟาร์มหอยที่นี่ ขนำที่นี่ แล้ว หมู่บ้านที่อยู่กลางทะเลอย่างเกาะบันยี เขาจะไปอยู่ที่ไหน แก้เถอะครับกฎหมาย ให้พวกเราได้มีขนำเพื่อ เฝ้าหอยดูแลหอย และคู่ อ่าวบันดอน ที่นี่กาญจนดิษฐ์ ฟาร์มหอยนางรม ในอ่าวบันดอนได้ อยู่ ต่อไป ตอนนี้หอยตาย ตายแล้วตายอีกแล้วก็มีปัญหาอีกมากมายที่เราต้องได้รับ ฝากไว้ด้วยครับถ้าแก้ได้ช่วยชาวประมงที่อ่าวบันดอนตรงนี้ที่นี่ กาญจนดิษฐ์ครับ สวัสดีครับ